Good morning ค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะเพื่อนๆ วันนี้เราเปิดคลิปกันแบบเรียวๆหน่อยนะคะ เพราะว่าหมีเนี่ยจะมาทำ morning routine นะคะ ก็คือเริ่มตั้งแต่ตื่นนอนกันเลยค่ะ ไปดูกันเลยนะคะว่าหลังจากตื่นนอนแล้วเนี่ย มีทำอะไรบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
ก่อนอื่นทุกเช้านะคะหมีก็จะอาบน้ำก่อนนะคะ ช่วงนี้โฟมล้างหน้าที่ใช้ก็จะเป็น Dior นะคะ ติดเพื่อนๆไว้นะคะว่าจะมารีวิวว่าใช้แล้วเป็นยังไงนะคะ อันนี้คือฟองเขานุ่มมากนะคะ แล้วก็หอมมากค่ะ หลอดใหญ่นะคะ ใช้ได้นานเลยทีเดียวนะคะ จะใช้คู่กับเครื่องล้างหน้ารุ่นนี้นะคะ คือเลิศมากหน้าสะอาดสุดๆนะคะ แล้วก็ เออจะมีพวกน้ำเกลือนะคะ เอาไว้ล้างจมูกนะคะ หลังจากที่กลับมาแล้วโฟมอาบน้ำนะคะ อันนี้ก็คือชอบมาก โฟมนุ่มนะคะ ขวดใหญ่ใช้ได้นานสุดๆเลยค่ะ เดี๋ยวยังไงขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะคะ หลังจากอาบน้ำเสร็จแล้วนะคะหมีก็จะมาทานอาหารเสริมนะคะ ที่ทานเป็นประจำนะคะ ก็คือตัวนี้นั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะก็คือ VIDA Vit C นะคะ Acerola Cherry Camu Camu นะคะ ตัวนี้นะคะ ช่วยในเรื่องผิวค่ะ ช่วยสร้างคอลลาเจนให้ผิว ช่วยบำรุงผิว ช่วยลดเลือนริ้วรอยนะคะ แล้วก็ช่วยซ่อมแซมฟื้นฟูสภาพผิวของเราให้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ น้องนะคะ อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ ช่วยปกป้องผิวของเราจากแสงแดด แล้วหมีนะคะก็คือมีอาการภูมิแพ้ด้วยกินตัวนี้ก็คือดีมากๆเลยนะคะ อาการภูมิแพ้เนี่ยไม่หนักมากนะคะหมีจะกินนะคะหนึ่งเม็ดนะคะ ตอนเช้าไปเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ว่าข้างในเป็นยังไง นี่ค่ะบอกเลยว่าซื้อหนึ่งกระปุกคุ้มมากๆนะคะ เพราะเขามีด้วยกันถึงหกสิบแคปซูลนะคะ กินกันไปยาวๆเลยค่ะเพื่อนๆ เขาก็มีสารสกัดที่มีผลประโยชน์ต่างๆนะคะ วิตามินซีเนี่ยเป็นอะไรที่แบบจำเป็นต่อร่างกายมากๆนะคะ มีจะกินเป็นประจำนะคะ เพื่อให้ผิวของเราเนี่ยดูสดใสนะคะ แล้วก็แข็งแรงมากยิ่งขึ้นค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทานให้ดูกันเลยนะคะ ก็เปิดกระปุกไปแบบนี้นะคะ แล้วก็เทน้องออกมาหนึ่งเม็ดนะคะ เม็ดของน้องนะจ๊ะ เป็นเม็ดแบบนี้ค่ะ ทานง่ายนะคะ เป็นแคปซูลอย่างนี้นะคะ ทำให้ทานง่ายนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ โอเค แล้วก็ทานไปเลยค่ะหนึ่งเม็ด ตามด้วยน้ำเปล่าเยอะๆเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ แค่นี้เลยค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็น morning routine ของเมย์นะคะ หลังจากอาบน้ำนะคะ แล้วก็ทานผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ เราก็จะ แต่งหน้าเบาๆนะคะ เพื่อที่จะอยู่บ้านเราจะไม่แต่งหน้าหนักมากนะคะ ก็จะเป็นลงสกินแคร์ทากันแดด แล้วก็ลิปมันแค่นี้เลยค่ะ ผิวของเรานะคะ หลังจากที่เราทานตัวนี้นะคะ ก็จะดูสดใสนะคะ ดูแบบว่าเรียบเนียนมากยิ่งขึ้นแบบนี้ค่ะ อ่ะเดี๋ยวเพื่อนๆจะถามนะคะว่าสกินแคร์รองพื้นนี่คืออันไหนนะคะไปใช้เป็นสกินแคร์ตัวนี้นะคะของเซนเทล่าค่ะ แล้วก็เป็นกันแดดอันนี้นะคะ แล้วก็ตบท้ายด้วยลิปมันดีออตัวนี้ง่ายๆเลยค่ะ ในวันหยุดแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาซูมดูหน้าสดกันชัดๆไปเลยนะคะ อันนี้ก็คือลงแค่สกินแคร์กันแดดแล้วก็ทาลิปมันนะคะหมี่เนี่ยจะเป็นภูมิแพ้นะคะใต้ตาก็จะเป็นประมาณนี้ทำยังไงก็ไม่หายนะคะ แต่พอได้กินตัวนี้แล้วรู้สึกว่าเออมันดูดีขึ้นนะคะ ไม่ได้ดูหนักมากนะคะ แต่งหน้าเบาๆก็เอาอยู่ หน้าสดก็ได้อยู่ ผิวกายก็คือดูสดใสมากยิ่งขึ้นนะคะ แนะนำให้ทานเป็นประจำอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ ตัวนี้ดีมากๆเลยค่ะ อันนี้ก็เป็น morning routine ของหมีนะคะ ใครสนใจผลิตภัณฑ์ต่างๆในคลิปนะคะ เดี๋ยวหมีจะใส่ข้อมูลนะคะละเอียดไว้ให้ใต้คลิปด้วยนะคะ แล้วก็ถ้ามีอะไรสงสัยนะคะ สอบถามกันมาได้เลยค่ะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้หมีด้วยนะคะ บ๊ายบาย